โอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยในหัวข้อที่มีคนถามมาเยอะมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะก็คือหัวข้อเกมใหม่ของ Rockstar ก็คือเกม GTA 6อะไรถ้าพูดตรงๆมันจะออกเมื่อไหร่มีข้อมูลอะไรไหมก็จะมาคุยกันในวันนี้อย่างแรกเลยที่ผมจะบอกนะก็คือถ้าเกมนี้มันออกเมื่อไหร่เนี่ยแนะนำให้กดซับช่องผมเอาไว้นะเพราะว่าถ้ามีข่าวหรือว่าข้อมูลการเคลื่อนไหวอะไรผมก็จะมาบอกแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางข่าวมันจะเป็นแค่ข่าวลือแล้วก็เป็นข้อมูลดิบแบบมันไม่ใช่ข้อมูลที่มีการยืนยันจากทางผู้พัฒนาโดยตรงหรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไปเพราะงั้นเนี่ยผมก็จะขอบอกไปก่อนเลยว่าอย่าเชื่อทุกอย่าง 100% ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะก็มาเริ่มกันเลยที่อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงนะก็คือเร็วๆนี้บริษัท Take-Two หรือว่าบริษัทแม่ของ Rockstar Game เนี่ยเขาก็ได้ทำการซื้อบริษัทแอนิเมชันที่ชื่อว่า Dynamics มั้งถ้าผมอ่านไม่ผิดนะก็จะเป็นบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์กราฟิกนะโดยเฉพาะการทำแอนิเมชันที่เกี่ยวกับ facial animation พวกหน้าตัวละครในเกมที่เวลาพูดแล้วแบบว่าแสดงท่าทางอารมณ์อะไรบนใบหน้าอะไรเงี้ยนะบริษัทนี้เขาจะเชี่ยวชาญในด้านนั้นโดยบริษัท Dynamics นี้เนี่ยเขาเคยร่วมงานกับ Rockstar มาแล้วอย่างเช่นโปรเจกต์เกม RDR2 แล้วก็เคยมีโปรเจกต์ใหญ่ในอดีตในหนังดังอย่างเช่น Avengers Endgame ก็เดาได้เลยว่านะเกมต่อไปของ Rockstar เนี่ยมันต้องมีคุณภาพที่ดีแล้วก็อาจจะดีกว่าเกมเก่าๆของที่เขาเคยทำมาแล้วอย่างแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไงใครๆก็รู้อยู่แล้วป่าวว่าภาคต่อๆไปอย่างเช่น GTA ภาค 6อ่ะมันต้องดีกว่าภาค 5 อย่างแน่ๆความคาดหวังมันเยอะนะจากคนที่เขารอเล่นอยู่เนี่ยพูดถึงการคาดหวังหรือว่าความคาดหวังนะผมก็หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้จะกดไลค์ด้วยถ้ากดไลค์แล้วก็ขอบคุณมากเลยมาดูเรื่องต่อมากันดีกว่านะสำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นข่าวลือที่แบบว่าปากต่อปากซะมากกว่าข่าวที่มีการยืนยันอะไรอย่างนั้นนะก็มีคนปล่อยข่าววงในที่เขาชื่อว่าทอมไอคนนี้เนี่ยเขาเคยมีประวัติปล่อยข่าวเกมต่างๆเช่น Battlefield อะไรอย่างเงี้ยจากการที่เขามีเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักอยู่ในวงการเกมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีการหลุดข่าวปล่อยข่าวที่ยังไม่มีการยืนยันออกมามากมายแล้วก็บางข่าวก็เป็นความจริงบางข่าวก็อาจจะไม่จริงเสมอไปนะอย่างว่าข่าวลือก็คือข่าวลือแต่ว่าคนนี้เนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีคนติดตามเยอะระดับหนึ่งเลยทีเดียวก็มาดูกันเลยดีกว่านะว่าเขาหลุดข่าวอะไรมาบ้างเกี่ยวกับ GTA 6 สำหรับอย่างแรกที่ผมจะบอกก็คือไอเกม gta 6 เนี่ยมันจะออกในระหว่างปี 2024 ถึงปี 2025 ก็หมายความว่าอีก 3-4 ปีขึ้นไปเลยนะกว่าเกมนี้มันจะออกเพราะว่าปีที่ผมทำคลิปนี้ก็คือปี 2021 โอเคสำหรับเรื่องนี้นี่น่าจะมีความเห็น2ทางนะก็คือคนที่ตกใจว่าเอ้ยทำไมมันรอนานจังกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบว่า อ๋อเหรอ นึกว่าจะนานกว่านี้ นึกว่ากูต้องรออีก 2 ชาติอะไรประมาณนี้นะ แต่เอาเป็นว่าความจริงมันก็นานอยู่นะ เพราะว่าไอ้เกม GTA ภาค 5 เนี่ยมันออกมาเกือบจะ 10 ปีแล้ว ไม่ได้เหมือนฟีฟ่านะที่ออกภาคใหม่ทุกปีอะไรแบบนี้ แต่ก็เอาเป็นว่าหลายคนน่าจะเดาออกแหละว่าทำไม GTA ภาค 6 มันถึงต้องรอนานขนาดนั้น เพราะว่า GTA ภาค 5 เนี่ยมันยังขายดีอยู่เลย แบบเทน้ำเทท่าเททิ้งเลยก็คือ ถ้าให้เอาสถิติมาวัดกันเนี่ยอย่างเกม Resident Evil นะที่เพิ่งออกภาค 8 ไป ก็มีคนเล่นเยอะแล้วก็ทำยอดขายไปได้ดีใช่ไหม โดยทั้งแฟรนไชส์ Resident Evil เลยนะ ทุกเกมในแฟรนไชส์ที่ชื่อว่า Resident Evil เนี่ยทำยอดขาย Copy รวม 113 ล้าน Copy แต่ไอเกม GTA 5 เกมเดียวเนี่ย แค่ภาคเดียวเนี่ยทำยอดขายรวมไปมากกว่า 145 ล้าน Copy ซึ่งถือว่าเยอะกว่า Resident Evil ทั้งแฟรนไชส์เลยก็ว่าได้ เพราะงั้นเนี่ยถึงเจ้าพี่ Rockstar เขาจะไม่ทำ GTA ภาค 6 ออกมาขายนะ เขาก็ยังรวยไปได้อีก 10 ชาติเลยก็ว่าได้ ภาค 5 เนี่ยมันขายดีจริงๆ และผมยังไม่ได้พูดถึงรายได้รวมหรือว่าเงินที่เขาได้จากการขาย shark card อีกด้วยนะ โอ้โห ถ้ารวมไปอีกนี่ก็เป็นเงินหมุนรวมกว่าหลายแสนล้านบาทอะเพราะงั้นภาค 6 นี่มันก็ดูแล้วไม่จำเป็นต้องรีบออกอะไรมากนะใจเย็นๆไว้ก่อนก็ยิ่งดี และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือทาง Rockstar เนี่ยเขาไม่อยากทารุณทีมงานอะไรมาก ไม่อยากให้งานมันลวกหรือว่าปั่นงานมากจนเกินไป เพราะว่ามีเหตุมาจากการฟ้องร้องในเกม RDR2 เมื่อตอนที่เกมRDR2 นี้ออกนะก็ทางทีมงานเขาก็ออกมาฟ้องร้องว่าโอ้ยโดนกดดันโดนแบบว่าทำงานล่วงเกินเวลาแล้วก็แบบมีหลายปัญหาเลยนะตอนที่เขาช่วย Rockstar ทำเกมนี้เนี่ยแล้วก็ลองคิดเล่นๆดูนะตอนที่ทาง Rockstar เขากำลังทำ RDR2 เขาใช้เวลาไปมากกว่าเกือบ10 ปีอะกว่าไอ้เกมนี้จะออกอะระหว่างภาคแรกกับภาค 2 ขนาดมีการลวกงานแล้วยังต้องรอไปเกือบ 10 ปีเลย ถ้า GTA 6 มันไม่ลวกนี่ก็แหมรออีกนานอะแต่ตรงนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับผู้เล่นได้นะ เพราะว่าถ้างานไม่ลวกเนี่ยผลงานก็จะออกมาดี เราก็จะได้เล่นเกมดีๆ เพราะงั้นตรงนี้นี่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีใคร complain อะไรกันหรอก ส่วนต่อมาที่ผมจะพูดถึงนะก็คือธีมในเกม GTA ภาค 6 เนี่ยมันจะเป็นธีมในยุคปัจจุบันนะไม่ใช่ย้อนเวลากลับไปในอดีต เหมือนที่มีบางข่าวลือเขาออกมาก่อนหน้านี้ว่าเกมภาค 6 อ่ะมันจะย้อนเวลากลับไปในยุค 80 หรือว่า 90 ที่แบบว่าเป็นยุครุ่งเรืองของธุรกิจสีเทาอะไรแบบนี้นะน่าจะรู้กันว่าหมายถึงอะไร แต่เอาเป็นว่าเกมภาค 6 เนี่ยจะเน้นในยุคปัจจุบันยุค modern นี่แหละ เพื่อที่เขาจะได้ออก update ใหม่ได้เรื่อยๆ แล้วก็ทันสมัยได้ อย่างเช่นถ้าพรุ่งนี้อีลอน มัสก์ประกาศ Cybertruck อันที่ 2 อะไรเงี้ยเขาก็สามารถเอาไอ้รถคันใหม่เนี่ยมาใส่ในเกมได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าทำในธีมยุคอดีตเนี่ยมันก็จะมียานพาหนะจำกัดนะ เพราะว่าอดีตก็คืออดีตอะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่อง map โดยคนที่ปล่อยข่าวเนี่ยเขาบอกว่า map ในเกม GTA ภาค 6 นี้ก็คือ map Vice City หรือไมอามี่ในชีวิตจริงที่อเมริกานะ หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่สำหรับคนที่อยู่ในยุค 80 90 อะไรอย่างนี้ แต่คนรุ่นใหม่น่าจะไม่รู้จักกันอะไรมากอะแต่เอาเป็นว่าเป็นเมืองในภาค Vice City นี่แหละ และถึงมันจะเป็นเมืองเก่าก็จริงนะ แต่ว่ามันก็จะมีพื้นที่ใหม่ แล้วก็อารมณ์เหมือนให้นึกถึง GTA ภาค San กับ RDR2 อ่ะสองเกมนี้มันมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็น map ใหม่ที่เขาปั้นใหม่ก็จริง แต่ว่ามันก็มีรวม map เก่าของภาคเก่าอยู่ด้วย ก็ถือว่าก็โอเคอยู่ก็ดี ถึง map ในภาค Vice City มันจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับภาคSan Andreas ก็จริง แต่ว่าถึงเวลาเขาทำภาค 6 เนี่ยเขาก็จะขยายให้มันใหญ่ขึ้น หรือไม่ก็เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ให้มันดีขึ้นเองแหละ ไม่ต้องกังวลอะไร และสำหรับไฮไลท์ของข่าวนี้เลยนะ ก็คือ map ในโหมดออนไลน์เนี่ยจะแตกต่างจากโหมดออฟไลน์นะก็คือออนไลน์มันจะ update ได้ใช่ไหมแล้วมันจะมีการ update เปลี่ยนแปลง map ไปเรื่อยๆเลย เหมือนกับเกม Fortnite ถ้าใครเคยเล่น ซึ่งไอเกม Fortnite เนี่ยเขาก็จะมี season ที่แบบมี Battle Pass อะไรเงี้ยนะ ถ้าผ่าน season ไปแล้ว map ของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะ แบบภูเขาหายตึกหายเมืองหายไปก็จะมีเมืองใหม่เข้ามาอารมณ์ประมาณเนี้ยแล้วจินตนาการดูนะ ถ้า GTA เป็นอย่างนั้นบ้างนี่โอ้โห เราขับรถไม่เบื่อเอาจริงๆ แบบหยุดไปสักไม่กี่เดือนแล้วกลับมาเล่นใหม่เงี้ย map แม่งไม่เหมือนเดิมอีกแล้วก็เหมือนได้เล่นเกมใหม่อะถ้าเป็น GTA ก็อาจจะมีตึกสร้างใหม่หรือว่าถนนใหม่อะไรอย่างงี้นะที่ผมเดานะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมเหตุการณ์ต่างๆซะมากกว่าอย่างเช่น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงนะที่มันอ้างอิงกับธีมที่เขา update เข้ามาในเกมที่เขาจะทำอย่างเช่น ถ้าช่วงนั้นเนี่ยมันมีเทศกาลฮาโลวีนใช่ไหมเราก็อาจจะเห็นในเมืองของเราเนี่ยเมือง Vice City มีของตกแต่งฮาโลวีนนะมีคนใส่หน้ากากผีอะไรอย่างงี้นะแบบพวก NPC ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าแบบมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันดูมีชีวิตชีวาแล้วก็มีความสมจริงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็อันนี้ในข่าวเขาไม่ได้บอกมา แต่ผมอยากให้เขาทำ Battle Pass อยู่เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ แต่ถ้ามีสิ่งที่ทำให้เราอยากจะกลับมาเล่นหรือว่าอยากจะเล่นไปเรื่อยๆ ผมว่ามันดีกว่าในตอนนี้ที่แบบว่าถ้าเล่นหมดแล้วมันก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ เพราะงั้นเรื่อง map นี่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่ามันจะออกมาเหมือนกับที่ข่าวมันบอกหรือเปล่า แต่ก็มาดูในสำหรับข่าวต่อมาก็คือสำหรับในเรื่องหลักในโหมดเนื้อเรื่องหรือว่าโหมดออฟไลน์นะมันก็จะยังใช้คอนเซปต์ที่มีตัวละครหลักหลาย ๆ ตัวเหมือนกับในภาค 5 ที่มี 3 คนใช่ไหมมีไมค์แฟรงคลินแล้วก็เทรฟโดยในภาค 6 เนี่ยก็จะมีตัวละครหลากหลายตัวด้วย แล้วก็จะมีหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นตัวละครผู้หญิงอยู่ และตัวละครผู้หญิงคนนี้เขาจะมี character ที่เหมือนกับว่าเป็นคนฉลาดนะมีความเป็นผู้นำมีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการแฮกอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นแฮกเกอร์ประมาณนั้นนะแล้วก็ดูเหมาะกับธีมของเกม GTA ดีด้วย ถ้ามีตัวละครผู้หญิงจริงก็ช่วยเพิ่มความหลากหลาย แล้วก็เปลี่ยนอารมณ์เกมไปเยอะเลยนะเพราะว่าบางทีมีผู้ชายเยอะมากเกินไปก็ดูแปลกๆ แต่จะมีตัวละครหลักกี่ตัวมี 3 ตัวภาค 5 หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ เพราะงั้นเราต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะมีข่าวอะไรหลุดมาอีกหรือเปล่า แล้วก็โอเค ผมไม่อยากจะบอกย้ำอะไรมากมายนะ แต่ว่า ต้องบอกอีกทีนึงอะว่าอย่าเชื่อ 100% นะ เพราะว่าในที่ผมบอกเนี่ยไม่มีอะไร confirm ทั้งนั้นเลย และที่ผมอยากจะให้เราทำนะ ก็คือคอมเมนต์มาคุยกันว่าเราอยากให้ GTA ภาค 6 เนี่ยมันออกมาเป็นยังไง เรารอไหวไหม 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะ ถ้าชอบคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกม GTA แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวไปก่อนละ บ๊ายบาย